สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาว ROV ทุกท่านนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม Junqko อีกแล้วนะครับผมก็ในวันนี้เนี่ยผมจะมาทำการสุ่มกล่องนะครับผมมวยไทยนะครับที่กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ถ้าเกิดใครไม่อยากเสี่ยงเนี่ยมันจะราคาอยู่ที่ 1,399 นะครับผมแต่อย่างผมเนี่ยมันต้องเสี่ยงดวงอยู่แล้วนะครับผมโอเคฮะแต่ก่อนเราจะไปสุ่มนะครับผมเพื่อนๆสังเกตไหมครับว่าช่วงนี้เนี่ยเวลาที่เพื่อนๆเข้าเกมมานะครับผมไม่ว่าจะเป็นแบนเนอร์ไหนก็ตามนะของ ROV เนี่ยเห็นไหมฮะอย่างแบนเนอร์นี้นะครับจะมีนะครับที่มุมซ้ายล่างนะครับที่เขียนว่า 29 กคกอดคอตีป้อมนั่นเองนะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยวันที่ 29 กรกฎาคมเนี่ยมันจะต้องมีอะไรพิเศษแน่นอนครับผมใช่ครับผมวันที่ 29 เนี่ยจะเป็นวันที่ มีการจัด AWC ที่ LA ด้วยนะครับผมเป็นรอบใหญ่เลยนะครับก็ ส่วนผู้เล่นธรรมดาอย่างพวกเราเนี่ยเราจะได้รับของรางวัลมากมายเลยนะครับในวันที่ 29 กคกอดคอตีป้อมนั่นเองนะครับฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้เพื่อนๆนะครับมาล็อกอินกันนะครับในวันที่ 29 กรกฎาคมนั่นเองนะครับก็มาล็อกอินรับของกันเยอะๆนะผมเชื่อว่าน่าจะมีของแจกค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวครับผม เห็นไหมฮะว่าทุกอันเนี่ยจะมีกอดคอตีป้อมหมดเลยนะครับดูเลนอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะว่าซ้ายบนนะครับจะมีนะครับผมเนี่ยบาวดัมก็มีนะครับกอดคอตีป้อมเต็มเลยฮะยกเว้นอันนี้เหมือนจะไม่มีนะฮะเห็นไหมฮะหน้าแรกเนี่ยก็จะมี ตรงข้างๆคำว่ามวยไทยนะครับก็ยังมีนะครับแบนเนอร์ที่เขียนว่ากอดคอตีป้อมนะครับเป็นโลโก้รูปมาลอดกับ มอทอสเนาะโอเคฮะก็พูดไปเสร็จแล้วนะครับผมก็อย่าลืมมาล็อกอินกันนะวันที่ 29 นะฮะจดใส่ปฏิทินไว้เลยนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะมาทำการเปิดนะครับนี่เลยนะฮะหีบแห่งโชคชะตานะครับผมของมวยไทย ราสนั่นเองนะครับไม่รู้ว่าจะเรียกว่า Ras หรือ Ras ก็ได้นะครับผมเดี๋ยวเข้ามาดูก่อนว่า skin นี้เนี่ยมันทำไมมันถึงแพงนะฮะ เพราะว่าอย่างนี้แหละฮะ โอ้โหมันคือมันอารังมากครับผม แล้วก็เป็น skin ของชาวไทยอย่างเราด้วยนะครับผม เรียกได้ว่าใครที่เป็น FC ของพี่รัสหรือว่าใครที่เล่น mage เป็น main เนี่ยก็ ควรจะมีติดตัวไว้นะครับแต่ราคาค่อนข้างแรงนะฮะโอเคเดี๋ยวผมจะไปเปิดกันเลยดีกว่านะครับผม10กล่องด้วยกันนะฮะ โอเคฮะก็ในนี้จะมีพวก กล่อง skin อะไรต่างๆด้วยนะฮะ โอเค1กล่องนะครับ29คูปองจัดไปครับ ลองก่อนนะครับเบาๆ1กล่องก่อนนะฮะ โอ้โหมันไปไวมากครับผม กล่องที่2ฮะ เดี๋ยวเราซื้อไปอีก9กล่องเลยแล้วกันนะฮะ ปั๊บ เดี๋ยวไปเปิดในกระเป๋าดีกว่านะฮะ จะได้ลุ้นทีละกล่องนะครับทีเดียวเนี่ยเดี๋ยวคลิปมันจะสั้นเกินไปนะครับผมโอเคจัดไปครับกล่องที่2ครับปั๊บ เปิดทิ้งแม่งเลยฮะ โอ้ยกล่องที่3ครับผม Skin โอ้ย กล่องที่4มาเหอะขอเป็นตัวก็ได้ กล่องที่5ครับผม ปั๊บ ครึ่งทางแล้วนะเพื่อนๆ กล่องที่6ครับ ขอตัวลาสก็ได้นะฮะ กล่องที่7ครับผม ถ้าเกิดเพื่อนๆเคยดูคลิปที่ผมเปิดกล่องแบบนี้นะฮะ เรียกผมว่าเจ้าพ่อแห่งเกลือเลยก็ได้นะครับผม กล่องที่8ครับ9ครับ และ10ครับผม290 คูปองครับเพื่อนๆหายไปต่อหน้าต่อตาเลยนะครับผมโอ้โห ซึ่งผมก็อยากหัดเล่นเมดอยากหัดเล่นแรดบ้างนะฮะก็ ตัวยังไม่ได้เลยนะครับผม ลูกแก้วก็ไม่ได้นะครับก็เกลือมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะแต่ว่าถ้าใครที่เปิดตามผมเนี่ยก็ขอให้ได้ขอให้โดนละกันนะครับผม เอามันมีแบบ 5 แพ็คด้วยโอ้ยผมลืมนะฮะโอ้ก็ แนะนำนะฮะว่าอย่างโง่ตามผมนะครับผมไปซื้อทีละกล่องนะครับกล่องละ29นะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อทีละ5เนี่ยมันถูกลงมาเยอะเลยนะครับผมก็แนะนำว่าให้กดแบบนี้นะผมไม่รอบคอบเองนะครับผมโอ้โห เจ็บปวดซ้ำสองนะครับผมโอเคฮะก็คลิปนี้ก็เป็นบทเรียนให้ผมด้วยนะครับผมโอเคก่อนจากกันครับไหนๆก็ได้เพชรมาแล้วครับผมจัดไป3ลูกเลยฮะ ว้าเสียดายนะ ไม่ได้เลยนะครับผมในนี้เนี่ย ถ้าได้รอเลี้ยวก็ดีครับผม มีอะไรจะปลอบใจผมไหมฮะ ลูกที่1ครับ โอ้โหหลอกหลอนมากลูกที่2ครับ ป๊าบมา และลูกที่3ครับผม โอ้ คลิปนี้เนี่ยก็ถ้าใครชอบเห็นผมเกลือแบบนี้นะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับและถ้าอยากให้ผมทำคลิปอะไรเกี่ยวกับ ROV เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปเพียงเท่านี้ครับผมไม่ไหวแล้วฮะเจ็บปวดมากไปรักษาไตก่อนนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ